สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้วันที่ 28 ธันวาคม 2565 ครับ มื้อนี้เป็นเช้าที่บ่สดใสเลยครับ ก็เพราะว่าของฮักของหวง โดนหมากัดครับ หลายโตเลยมื้อนี้ มีทั้งพ่อพันธุ์ครับ โอ้ เสียดายครับ หมากัดตายเบิดเลยครับ เบิดคอกเลย 10 กว่าโตครับพี่น้อง มีแต่โตกำลังงามๆ เลยครับ เป็นส่งท้ายปีใหม่บ่สวยหรูเลยครับพี่น้อง ปีนี้ ตื่นขึ้นมาก็มาเจอสิ่งที่บ่สมควรจะให้เกิดครับพี่น้อง ไก่กำลังงามเลยครับ ถืกหมากัดตายเบิดเลยครับพี่น้อง โอ้ เสียดายคัก หายาก ว่าสิเอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ครับ ไก่ฝีมือดี เหลืออยู่บ่กี่โต หมาก็เอาไปกินเบิดครับ กัดตายเบิดครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 28 ที่บ่เวิร์กเลยครับพี่น้อง ตายขอรอเลย หมาครับ หมา หมากัด เสียดายครับ เสียดาย ของฮักของหวง ถูกหมากัดตาย เป็นวันที่บ่สดใสเลยครับมื้อนี้ โดยเฉพาะตัวนี้ครับ โอ้ เสียดายแฮงครับพี่น้อง ตายขอรอเลย หมากัดไส้ออกเลยครับ ตายเกือบเบิดคอกเลย โอ้ แย่ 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 แย่